สวัสดีครับ มาเจออาร์ตครับในช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ก่อนที่เราจะรับชมคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ และกดกระดิ่งให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับ วันนี้ครับ ประเด็นร้อนที่เราจะมาพูดก็คือเรื่องของการ ขอรับชำระหนี้ครับของสายการบินนกสกู๊ตครับ ซึ่งประกาศปิดกิจการไปแล้วเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการกรอกข้อมูลครับ และขั้นตอนการไปยื่นเอกสารนะครับ ตามที่เพื่อนๆทราบครับ เคยได้ยินเนาะและหลายๆคนเคยใช้บริการนกสกู๊ตครับ ก็คือมีเส้นทางไปญี่ปุ่นไปประเทศจีนไปไต้หวันเนาะ และหลายๆเส้นทางครับ เป็นสายการบินก็คือ นกสกู๊ตเนี่ย based on ที่สิงคโปร์ครับ และร่วมทุนกับนกแอร์ที่ประเทศไทยเนาะจับมือกันทำธุรกิจสายการบิน low cost ครับ สายการบินต้นทุนต่ำเพื่อเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็คือเริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี 2557 ปัจจุบันเนี่ยก็คือดำเนินธุรกิจได้ประมาณ 6 ปีเนาะ เนื่องจากโควิด -19 ที่ผ่านมาเนาะทำให้สายการบินเนี่ยไม่มีการบินเลยครับ ก็เลยประสบปัญหานะครับ ก็คือขาดทุนเนาะ สุดท้ายก็คือเลิกกิจการไป สิ่งที่เรากังวลก็คือว่าเรามีการไปจองตั๋วครับ เมื่อตอนปลายปี 2019 เพื่อจะไปประเทศไต้หวันครับ ตกคนละประมาณ 4,400 บาทเนาะ เราก็มีความกังวลแล้วแหละว่าเงินก้อนนี้เราจะได้คืนเปล่า ยิ่งเห็นประกาศเนาะที่มีการปิดกิจการเนาะ ก็ทำให้เรายิ่งแบบ รู้เลยว่าโอกาสการได้เงินคืนก้อนนี้ยาก จนกระทั่งครับ เราได้รับอีเมลเนาะจากนกสกู๊ตเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนาะ ซึ่งอีเมลฉบับนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ แนบเอกสารมาเกี่ยวกับเรื่องการขอรับชำระหนี้เนาะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย สิ่งที่ทุกคนต้องทำเนี่ยคือต้องการกรอกเอกสารหน้านี้ให้จบ รวมถึงหน้าตารางหน้านี้ด้วย และเอาไปยื่นที่กรมบังคับคดีครับ ทุกคนเนี่ยถ้าอยากได้เงินคืนนะครับ แต่ไม่ได้การันตีว่าได้คืน 100% เนาะ ต้องเอาไปยื่นเอกสารให้ทันภายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ถ้าใครไม่ยื่นภายในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าคุณสละสิทธิ์ในการขอเงินคืนนะครับ ในการรับชำระหนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการกรอกครับ ติดตามเลยครับ เรามาเริ่มกรอกนะครับ สิ่งที่ควรต้องกรอกก็คือข้าพเจ้า ชื่อ วันเดือนปีเกิด อายุ อาชีพ บ้านอยู่ที่ไหนเนาะ เบอร์โทรศัพท์และอีเมลกรอกไปครับ ข้อที่ต้องกรอกเนี่ยมีใจความสำคัญคือ 2 ข้อ คือข้อที่ 1 ผมอ่านให้ฟังนะ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2563 ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของสายการบินนกสกู๊ตเป็นลูกหนี้จำเลยไว้เด็ดขาด ลูกหนี้ได้เป็นหนี้ข้าพเจ้าอยู่กี่บาท สมมติผม 4,400 ผมก็ใส่ 4,400 บาท นะครับ ซึ่งเป็นค่า บัตรโดยสารใส่ไป เสร็จปุ๊บก็มากรอกข้อ 4 ข้อหนึ่งคือข้าพเจ้าขอรับชำระหนี้ ก็ติ๊กว่า ไม่มีเป็นประกันจำนวนเงิน 4,400 บาท ลงชื่อเรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมาก็จะมากรอกในหน้าตารางเนาะ หน้าตารางจะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตารางเนี่ยจะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ นะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นหนี้ขอคืนบัตรโดยสารจำนวนกี่บาท เอกสารที่เราต้องประกอบในการยื่นเนี่ยก็คือต้องมี e-ticket มีใบเสร็จ มีเอกสารการยืนยันขอรับ refund ค่าบัตรโดยสารนะครับ หน้าที่หลักๆ เราต้องกรอก 2 ฟอร์มนี้ พร้อมแนบบัตรประชาชนเนาะ แล้วเอาไปยื่นที่กรมบังคับคดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกรอกครับ เอกสาร 2 แผ่นนี้ตามที่เมื่อกี้เราอ่านเพื่อนๆฟังครับ เดี๋ยวเราขึ้นเป็นตัวอย่างให้ดู 2 หน้า ปึ้งปึ้ง และเดี๋ยวเราแนบบัตรประชาชนหนึ่งใบครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่กรมบังคับคดีครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าขั้นตอนให้เพื่อนๆฟังต่อครับ ตอนนี้ครับเรามาที่กรมบังคับคดีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปยื่นเอกสารเรื่องนกสกู๊ตครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นครับ ตอนนี้ครับ เราเดินเข้ามาถึงที่กรมบังคับคดีชั้น 2 ครับ มาถึงปุ๊บให้กดบัตรคิวเนาะ แล้วเขาใช้ฟอร์มครับ เป็นฟอร์ม 7 นะ เป็นฟอร์มแบบนี้ครับ หน้าที่เราก็กรอกข้อมูลนะครับ แล้วเดี๋ยวรอยื่นตรงเคาน์เตอร์ด้านหลังเราเนาะ ตอนนี้เรายื่นเอกสารเรียบร้อยนะครับ 7:30เนาะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับ
A08
แล้วรอวันที่ 10 ครับ
5 ที่ช่องบริการ 3 ค่ะ
คืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนฟังครับ